วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะ ลัง
ครับอาจารย์ทุกท่านน้อมอุทิศส่วนกุศลอีกครั้งนะครับ อิทังโน ยาตีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ ยาตโย ขออุทิศส่วนกุศลทั้งมวลนี้ แต่คุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญผู้วายชน ขอให้คุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญผู้วายชน จงอนุโมทนาส่วนกุศล และพึงเสวยสุข ในสัมปรายภพด้วยเทอญ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พระมหาเจริญยศทิตธรรมโมปริญญาธรรมห้าประโยคซึ่งเป็นพระเจ้าหน้าที่ศาลา ที่ประกอบไปเป็นกุศล ของคุณพ่อทวีวัฒน์ตั้งแต่ต้นของพิธีสวดพระอภิธรรมและพิธีทำบุญกุศลในวันนี้นะครับ แต่สักพักหนึ่งนะครับและเจ้าหน้าที่ ชาปนสถานมาพร้อมจะได้ทำการเคลื่อน ศพของคุณพ่อทวีวัฒน์เวียนเมรุสามรอบนำปฏิสารมุจิตกาทานนะครับจะได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์มหาเจริญยศเป็นพระนำหน้าศพด้วยนะ อาจารย์กระดาษผม นะครับก็ อาจารย์กระดาษรายชื่อผมรายชื่อผมเมื่อกี้ จุดธูปเทียน ขอขมาป่ะ อ่าครับลำดับนี้ขอเรียนเชิญครอบครัวนะครับจุดธูปเทียนจะได้ขอขมาวิญญาณ ก่อนที่จะทำการเคลื่อนศพของท่านนะครับ จุดธูปคนละหนึ่งดอกเนาะบอกกล่าวดวงวิญญาณ ว่ากายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมัง นะครับโดยกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีหากเคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินการประการใดขอกรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นจงเป็นอโหสิอย่างวันนี้จะได้ทำการเคลื่อนศพของท่าน ไปทำการ สลายสรีร่างด้วยการประชุมเพลิงนะครับ
เจ้าหน้าที่พวกมันมา
กำหนดกำหนด
บ่ายโมง
อ๋อสุริยาจะมาใช่ไหม อ๋อสุริยามาแล้วเนี่ยเนาะอ๋อสุริยาโอเคสุริยาเขาจะทำ
เชิญได้เลยครับ
ได้เลยถ้านั่นก็เดี๋ยวถ้าถ้าเราพร้อมแล้วก็ มูฟตรงนี้ไปตรงนู้นเลยเชิญโอเคเนาะ
โอเค โอเค
โอเคได้เลย
เดี๋ยวเราก็เริ่ม
ได้เลย
รถเขาจะมีรถมาตั้งไหมครับ
นะเราไปบอกเจ้าหน้าที่ก็ว่าทำการเคลื่อนได้เลยโอเค ยามา ครับการประกอบพิธีเป็นกุศลที่ศาลาห้าแห่งนี้ ได้ลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่ต้นพิธีสวดพระอภิธรรมห้าคืนและก็วันนี้ พิธีสวดพระพุทธมนต์และมีพระธรรมเทศนาหน้าศพนะครับ จะสังเกตว่า ทางครอบครัวได้เปิดเสียงธรรมะให้คุณพ่อทวีวัฒน์ได้ฟังนะ ก็ถือว่าเป็นผู้เข้าใจเรื่องบุญกุศลชื่อว่าคุณพ่อนั้นเป็นคนมั่นคงในพระพุทธศาสนานะครับขอเข้ามานะครับตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี หากเคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อคุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญ ด้วยเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ขอกรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้น จงเป็นอโหสิกรรม และบัดนี้จะได้ทำการเคลื่อน สรีระร่างของคุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญ ไปยังฌาปนสถาน เพื่อทำการฌาปนกิจ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อทวีวัฒน์หงส์ปิติเจริญ จงอนุโมทนาส่วนกุศล ที่ทางครอบครัวได้บำเพ็ญแล้วตั้งแต่ต้น และพึงเสวยสุข ในสัมปรายภพด้วยเถิด ครับจบธูปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ สุริยาหีบศพนะครับจะพร้อมจะได้ทำการ เคลื่อน หรือว่าอาจจะมีรถเวียน เมน นะครับ ในขณะที่เชิญหีบศพเวียนเมนสามรอบนะครับก็ขอเรียนเชิญ หนึ่งท่านนะครับอาจจะเป็น ลูกสาวลูกชายนะฮะถือกระถางธูปหนึ่งท่านถือรูปภาพหนึ่งท่านแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่สะดวกนะครับในการเดิน ถ้าไม่สะดวกก็ขอเรียนเชิญไปที่ศาลาหนึ่งเลยนะฮะศาลาพระสถานเป็นมีห้องปรับอากาศนะครับ ก็เมื่อเคลื่อนหีบศพของคุณพ่อทวีวัฒน์ไปตั้งบนจิตกาธานแล้วก็ คงจะใช้ที่ศาลาชำระสถานนะฮะศาลานี้ก็ บางท่านมีสิ่งของก็จะขยับขยายโดยเฉพาะเครื่องดื่มนะครับที่ทางครอบครัวได้ตัดเตรียมแจกท่านผู้มีเกียรติก็จะได้ย้ายไปที่ศาลาหนึ่งนะตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่สุริยาหีบศพก็เดินทางมา พี่เดี๋ยวมีรถไหมโอเคมาตรงเวียนใช้รถเวียนอยู่ดีรถตู้ไม่ได้โอเคนะ เจ้าหน้าที่โอเค ครับก็วันนี้นะครับเมื่อเคลื่อนหีบศพของคุณพ่อตั้งบนจิตกาธานบนเมรุเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเริ่มพิธีในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ คงจะต้องไปที่ศาลาหนึ่งแล้วนะครับ หรือว่าท่านที่สะดวกนะฮะก็นำศพของคุณพ่อทวีวัฒน์เวียนเมรุสามรอบนะครับ แล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็ขอเชิญนั่งที่ ศาลาหนึ่ง ศาลาชำระสถานที่ปรับอากาศเลยนะฮะ